โอ้เสียงโคตรเฟี้ยว แบบนึง อ้าวทำไมไม่มีใครเข้ามาล่ะครับ อ๋อนี่ไงคนเทพ แป๊บครับ เร็วๆสิครับน้องเดี๋ยวคนเต็มเราอดเล่นเองนะ เนี่ยเข้ามาละ แล้วคนหนึ่งจะเล่นไหม คืออะไรเด้งใหม่กดซาเป็ด กดซาเป็ดการแจ้งเตือนอะไรจะเด้งใหม่นะฮะ แค่นี้ใช่ไหมพี่จะได้กดเลย
แมวสีน้ำเงิน
พี่ขอ 1v1 กับน้องลีโอครับ
ครับแมวสีน้ำเงินไม่มีจริงเด้อ ตั้งชื่ออะไรมาตั้งมาแมวสีน้ำเงินไม่มีจริง
น้องลีโอเขายังไม่เข้ามาเลยนะครับพี่ยังไม่เห็นเขาเลย
แต่แมวสีเทาอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เขามาก่อนแล้วค่อยท้านะครับ
เอาแมวสีเหลือง เฮ้ยแมวสีเหลืองไม่มีจริง
ให้เขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
แมวสีฟ้าไม่มีจริงเด้อ โอ้โหอย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะ กดเลยครับแอคเยอะเจ็บคอนะ กดเลยครับ เออ
พี่ปิดไมค์หน่อย
แมวสีน้ำ
พี่ปิดไมค์หน่อย <laughs> พี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ พี่ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยนะครับน้องคนเทพครับ น้องคนเทพร้อนแล้วครับ พี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ น่ะน้องชื่อคนอะไรเนี่ยกัมพูชาเอ้ยไม่ใช่กัมพูชา กัมพูชาเนี่ยนะครับ คล้ายๆครับ ฝั่งเรานะ ตัวหนังสือคล้ายๆลาวเลย คล้ายๆลาวกัมพูชาอะไรเนี่ยแหละ เขมรก็ไม่เชิงนะ
เฮ้ยครับ
อะไรอะครับฮะอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร พี่ปิดฟังเสียง พี่ยังไม่ได้เปิดเลยอะครับน้องคนเทพร้อนหรือเปล่า เอาอยู่ดีๆอยู่ดีๆคนเทพก็วาร์ปนะครับดูอะ เฮ้ยโปวาร์ป ทำไมเขาพูดเสียงดังกันจังเนาะครับ <laughs> คนเทพอยู่ไหนเนาะตอนนี้ วาร์ปได้โปป่ะนี่ เอาแตกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เอาทำยังไงครับจังหวะนี้น้องคนนี้ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โหปืน USP จะไปสู้อะไรเขาได้แล้ว ยังจะเด้งมาอีกเนี่ย โอ้โห กระโดดลงไปทำฟื้อ โอ้ ทำไมเขาคิดสั้นอย่างเงี้ยครับ เอ้ย รวยอะครับน้องๆขอตังค์สักหน่อยไหม <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่น เอาก็มาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้แม่ผมเร่งนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องหยุดสตรีมแป๊บหนึ่ง อ้าวคนเทพก็ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ แต่พี่อ้อมนะครับน้อง โอ้อ้อมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวดูซิ ด้านหลังยังอ้อมไปได้อยู่ไหม โอ้คนเทพแตกตรงนี้ด้วย เพื่อใดอยู่ไหนวะ ยังอยู่ด้านบนหรือเปล่า นะเขาอยู่ไหนวะ เออนี่ไงนี่ไงเอ้ยหรือเปล่า โอ้ยร้อนพ้นตัวเองยังเลยนะครับ อยู่ไหนหมดวะ โอ้โอ้โอ้ อ้าว ทำไมตอนวิ่งไปเมื่อกี้ไม่เห็นเขาอะครับ พี่โปอัมอะครับ
มันเจ็บมันเจ็บชุบเพื่อนก่อน
ยิงห้านัดไม่แตก ใครยิงห้านัดไม่
โอ้ยเยอะนะ
ใครยิงห้านัดไม่แตกครับพี่ล่ะ อันนี้ครั้งนี้เราพี่เล่นควงให้ดูนะฮะ สร้างควง ปับ
อย่าแอกเยอะอย่าแอกเยอะอีแมวสีน้ำเงินไม่มีจริงแมวสีน้ำเงินไอ้ควายไม่ตั้งชื่อไม่ตั้งเนาะแมวสีน้ำเงินไม่มีจริง
เดี๋ยว ผมยิงห้าหัวไม่แตก
มีแต่แมวสีแดง มีแต่แมวสีเขียวถ้ามี ที่ มีสีน้ำเงินไม่มีจริง
แมวสีเขียวนั้นมันเอเลี่ยนแล้วหรือเปล่าครับ อันนี้ผมก็ตั้งคำๆนะฮะ คุณก็ไม่ต้องซีเรียสมากมากเยอะนะครับ โอ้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  <laughs> โดนดักยิงตลอดเลยโอ้ อ้าวชอบดักทางอ้อมมากเยอะเดี๋ยวพี่จะใส่แบบตรงๆเลยนะฮะก็ดู ตาต่อไปนะ บอกตรงๆแล้วก็ต้องเจอพวกมันเองครับ พวกนี้มันเหลี่ยมนะครับ จะบอกอ้อมมันก็ ดักจะบอกตรงมันก็ ไอ้นี่ ยังไง จะบอกตรงมันก็เห็นอ่ะ
ไปลงมาชุบลงมาชุบ
โอ้
เหลือ2 คิว
มาน้องเราพี่โชว์เทพสักหน่อยละ
อันที่ผู้ชาชิโน่
พวกน้องเนี่ยเล่นไกลเกินเราดูสเต็ปพี่ไว้นะ เดี๋ยวจำแล้วนำไปใช้
เหลือ3 คิว
จาก0 คิวเราจะเป็น4 คิวครับน้อง น้องคนไทยหรือเปล่าครับพูดสำเนียงไม่เหมือนไทยเลยนะ ก็เขาพูดเสียงดังจังเนาะ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม มันกดไม่ไป โอ้ my god เอ้ามันยิงโดนได้จังไหน เฮ้ยโป เขาน่าจะ pro player นะฮะ โอ้ ทีมผมยังโหด สุดยอดเลยครับ ถ้าเขายังไม่ได้สักคนเลย ทีมแตกกันหมดแล้วนะครับ ยิง <laughs> เขาบอกว่าเขาเคยเห็นแต่แมวสีแดงสีเขียวนะฮะ แต่อันที่จริงชื่อนี้พี่ก็ตั้งแค่เล่นๆนะครับ
เชี่ยที่ฉากไม่ออกวะ จบแล้ว มันก็เล่นดีเนี่ยวะแมวสีน้ำเงินเนาะไม่ใช่
นี่
แมวสีน้ำเงิน วิ่งเช็คก็ตายตลอดเนาะ ใจเย็นใจเย็นหน่อยครับใจเย็นหน่อยครับอย่าเพิ่งใจร้อนครับ เย็นอย่าเพิ่งใจร้อนครับ เล่นเกมต้องใจเย็นใจร้อนโอ้โหไฟ โป้งลูกไฟ ใจเย็นอย่าบุกอย่าบุกใจเย็นอยู่ฐานเราฐาน อย่าบุกด้วยอย่าบุกอย่าบุก
อยู่แต่ฐานนะเขาก็อ้อมครับ นี่ล้มหนึ่งจานน้องชาย เอาได้ โอ้ หัวแตก ใครเรียกพี่ครับ เอาว่าไงครับน้องว่ามา เดี๋ยวเดเซอร์ซื้อได้ไหมครับ มันคืออะไรครับ YT
สไนไม่เก่งไม่ต้องเล่นเด้อเล่นสไนไม่เก่งอะ
ทำมันเก่งก็เก่งอะครับ เอ้ยเขาเล่นสไนว่ะ เอ้ยอย่าป๊อตดิ อู้ ทำไมตาในคนเทพเขาโหดจัง คนเทพวิโทร เอ้ยเขาน่าจะอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้พี่จำผมไม่ได้ไหม ไม่รู้พี่จำผมได้ไหม โอ้พี่ก็จำไม่ได้หรอกครับน้อง น้องๆเยอะเกินนะครับพี่จำบ่ได้เลย ว่าทำไมคนเทพเขาโหดจังวะครับเก็บ3เอาล้มแล้วกูสาชม ให้จะอยู่ด้านบนนะ ใช่ไหมใช่ไหม นั่นไง แต่งหนังสือที่สวย โอ้ไม่รู้จะซื้ออะไรครับของเต็มละ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันหน่วยจังวะครับ มีใครส่งข้อความอะไรมาหรือเปล่า ใครยิงใครยิง นะมันอยู่ไหนคนยิงผมมันหาย อยู่ด้านบนหรือเปล่าจ๊ะ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ชนะแบบงงๆนะครับ
กูบ่ได้ใจผิดใช่ไหม
โอ้เขาฆ่าได้5ผมฆ่าได้2จบแล้ว เอาน้องเราพี่จะลงคลิปไฮไลท์วันนี้นะครับ ช่วง1 ทุ่มนะครับเดี๋ยว เชิญรับชมได้เลยนะครับ1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยว stream นี้พี่ขอแค่นี้นะครับพอดีว่าลืมไปว่ามีงานนะครับ ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ลงคลิปให้ดูนะครับน้องๆ1 ทุ่มนี้